โอ้ยตะกาขนาดนั้นเงาะ โอ้ยเงาะนี่นี่นี่ ดึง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  เอา หวงหวง นี่นี่
เอามาเอามาเอามานี่เอามานี่เลย เอามานี่เอามานี่ มีเสียงมีเสียง
หวงหวงเอาแล้วจิตกาเทให้สมโอน้ำ เนี่ยเนี่ย แล้วปากคุณไม่มีน่ะน่ะโอ้ยเอาเอาเอา เอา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  โอ้ยตะกาได้ตะกาว่าคุณไปถอดเสื้อแล้ว ส้มทำไร ขอขอบคุณตุ๊กตาจากคุณพี่โยนะคะส่งมาให้เด็กๆได้เล่นกัน อันนี้ จอม จอมหวงหวงแห้ง ปากน้อยๆเพื่อนนะขาบตั้งสองตัวสามตัวโอ้ยคุณ ล่าสุดถอดเสื้อผ้าให้แล้ว ล่าสุดเขาใส่ผ้ามาดีๆเงาะแงะถอดเสื้อผ้าออกเป็นชิ้นเป็นอัน นะเบิ้ง โอ้ยฝุ่นเสื้อ เงาะทำอะไร ขอบคุณพี่โยหรือยังครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณพี่โยครับโอ้โหอุ้ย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 เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็หลับ
บ
ขอบคุณพี่โยครับที่ส่งตุ๊กตาน่ารักน่ารักมาให้ผมได้เล่นครับ ผมเป็นลูกผู้ชายติดตุ๊กตา อยู่กับคุณยายคำแพงกับละอองดาว สายตาสายตา
ส้มโอ
เอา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 ไปไหนเอาเอาเอาสิเอาไปไหนห่วงมาก โอ้ย
ตะกา
โอ้ยยะตะกาปานั่นโอ้ยหนอโอ้ย ไปละแนนนี่ชอบแกล้งผมแม่ แม่แม่แนนนี่ชอบแกล้งผม
จะไปเล่นใจบัดทีนี้
เอาไปแล้วโอ้ย
เอาไปเล่นใจ
เอาไปซ่อนแล้วอ๋อเขาจะเอาไปให้เพื่อนเขาเล่นด้วย
บอก
โอ้ยเห็นเพื่อนอยู่นู่นโอ้ย
ยังน่ะน้ำลายบ่
บ่เป็นตะยูเราแม่โอ้ยนอเจ้าก็ได้
ส้มโอก็ชอบยัง
อย่าแย่งกัน
เอาอันใหม่ก็ได้เงาวะ เงาเขาเป็นผู้ชายเสียสละ
อย่าไปแก้เสื้อให้เขาเด้นั่น อย่าไปแก้เสื้อให้เขาเด้ ส้มโอก็หวงซื่อๆ มีความสุขมาก ได้เล่นตุ๊กตา ขอขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โยสุดสวยนะคะที่เมตตาส่งตุ๊กตามาให้สองสาย
ขอบคุณค่ะ
สองสมุนของสองสาวนะคะ
ขอบคุณพี่โยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ <laughs>
แม่แม่ดูเด้อ ผมเป็นลูกผู้ชายนะครับ ผมเป็นลูกผู้ชาย แต่ติดตุ๊กตานิดหน่อยนะ วันนี้ไม่ได้ใส่กางเกง เดี๋ยวตอนเย็นนะคะเนี่ยนี่จะใส่กางเกงให้ซักกางเกงตากอยู่นะคะเขาเล่นแบบแบบตั้งใจเล่นมากๆเลยแม่แม่ ห่วงด้วยมีห่วงด้วยมีห่วงด้วยย่านคนแย่ง
ไม่เสียง
เสียงเสียง อ่ะฝั่งนี้
อันนี้บ่ค่อยเล่นดอกนี่หวงซื่อๆนี่
ห่วงซื่อๆ
ว่าจะได้แกล้งงอแง ชอบแกล้งงอแง
ฝากทุกๆท่านกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องพังคำแพง Channel ด้วยนะครับ ผมอยู่กับคุณยายคำแพงกับพี่ละอองดาว ผมชื่อง้อแงครับ ลูกผู้ชายติดตุ๊กตา
เฮ้ยเงาะ
ขอบคุณพี่โยนะครับ
ดู
ที่ส่งตุ๊กตา
นี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
มาให้งอแงได้เล่นแนนนี่ก็ชอบแกล้ง
โอ้ยไม่ <laughs> เก็บไป <laughs> เก็บไปให้เล่นเทละน้อยชั่วโมง <laughs> ชั่วโมง
แนนนี่ชอบแกล้งผม
นี่ ยังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เยอะ
สมโอจัดการนั่น
ยันสมโอยันสมโอญาติอ่ะขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะอ่ะส้มโอขอบคุณค่ะก็
ส้มโอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่โยอีกรอบนะคะในนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่องพังคำแพง Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดาวดาวสวัสดีช่วยๆ
ทางพี่
พุ่นพุ่นทั้งพี่แม่ทั้งพี่